สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับผมโตะนะครับ และนี่ก็คือ Touhou LostWord นะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาสุ่มแบบนิดๆหน่อยๆกันนะครับ ส่วนตัวละครที่อยู่ตรงหน้านี้เนี่ยก็คือตัวของซันนี่มิวนะ คือมันมีเหตุผลอยู่ที่ผมเลือกนามมาไว้ตรงตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกัน โอเคก็เดี๋ยวมาดูตู้ที่ผมจะเปิดแล้วกันนะ คือจริงๆวันนี้เนี่ยมันมีเข้ามาทั้งหมดสี่ตู้นะครับผม ก็จะมีตู้ของ ซุคุนะแล้วก็เซจาเนาะ แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็คือตู้ของยูยูโกะกับมาริสะนะครับ เดี๋ยวสองตู้นี้เนี่ยผมจะเก็บเอาไว้สุ่มในไลฟ์แล้วกันนะ ส่วนตู้ของโยมุนะครับที่มาจาก มาจาก เอ เจ็ด เหรอ มาจากภาคเจ็ดมั้ง อืม ตู้นี้เนี่ยผมจะไม่สุ่มนะครับ เพราะผมคิดว่าผมไม่น่าจะจำเป็นจะต้องมีแบบเลมุโยมุสองคนใน ไอ ดี เดียวกันอะ เพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยก็เลยจะมาสุ่มตู้นี้ครับ Water อี เอ็กซ์ Festival พูดตามตรงว่ามันเป็นตู้ที่มีความเสี่ยงมาก เพราะว่านอกจากตัวของโคอิชิที่ผมอยากได้แล้วเนี่ย ไอ้สี่ตัวที่เหลือเนี่ยผมได้หมดแล้วนะครับ แล้วสาเหตุที่ผมเลือกตัวของซันนี่มิวเอาไว้ที่หน้าจอหลักเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าตัวของโคอิชิเนี่ยแหละ คือชื่อของโคอิชิเนี่ยมันมีตัวคันจิที่หมายถึงความรักอยู่ด้วย ผมก็เลยคิดว่าเออนั้นเดี๋ยวจะหา ตัวละครที่แบบ ชื่อมันใกล้ๆกันอะแบบโคโคโระผมก็ดันไม่มีไง หรือไปหาตัวอื่นที่ไม่มีคำว่าไออย่างเงี้ย มันก็ไม่มีอีกทีนี้ ผมก็เลย นึกขึ้นมาได้ว่ามันมีเพลงเพลงหนึ่งร้องประมาณว่า รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย นั่นแหละผมก็เลยเลือกเอาตัวของซันนี่มิวมาครับ ผมจะสุ่มสอง multi นะครับ ก็ ก็จะสุ่มโดยใช้ตัวของซีคริสตัลหนึ่ง multi แล้วก็แล้วก็ God Crystal อีกหนึ่ง multi นั่นเองนะ มา แต่ว่าผมคิดว่าก่อนจะเริ่มเนี่ยมันต้องปลุกใจหน่อย ต้องปลุกใจหน่อย โคโคโรโคอิชิโคโคโรโนไอโคโคโรโคอิชิโคโคโรโนไอ ไป โอ้ยเฮ้ยเหนื่อย โอ้ทำขนาดนี้ถ้าไม่ออกเนี่ย นั่นไง โอ้โห ไม่เอ้ยทำไมทำไปเพื่ออะไรเนี่ย ข้ามข้ามข้าม เหนื่อยฟรีเลย มา แล้วก็อีก multi หนึ่งนะครับ การันตีเฟรมแน่นอน โคโคโรโคอิชิโคโคโรโนไอ โคโคโรโคอิชิโคโคโรโนไอ เสียงลมมันตีไมค์ต้องขออภัยนะครับ เหนื่อย กูไม่มีเพลงโคอิชิในนี้หรือไงวะทำไมกูต้องมาเลาะมาทำอย่างเงี้ยเอาเนี่ย มาโอ้มาตัวเดียวอีกแล้ว มาริสะโอ้ใบนี้ใบนี้มาบ่อยเกิน เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ว่าสองคนนี้มันไม่ใช่กระต่ายจาก กระต่ายโลกา มันเป็นกระต่าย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 จันทราแล้วมันมาเป็นแฝงตัว โอ้อายะอายะอายะลุกเข้ม ริบบิ้นริบบิ้น มันดูเดาอะไรไม่ได้ถึง มันมันพวก story card ไปพวกนี้มันดู อิงถึงตัวของ โคอิชิไม่ได้เลยอะ โอ้โหยายกระต่ายนี่ โอ้โห อืมอืมผมเข้าใจแล้วแม่งเอ้ยมันกระต่ายออกมาเยอะไงเมื่อกี้โผล่มาก็เป็นกระต่ายอีกเวรกรรมตอนนี้ยังมาหลอกหลอนฉันอีกแล้วเนี่ยเทอิฮะ แต่จะว่านางมากก็ไม่ได้นะเพราะว่าจริงๆนางอายุเยอะชิบหายเลยนะ โอเคก็เดี๋ยวจะมาเล่นอีเวนต์กันนะครับก็จะเล่นตรงของด่าน hard แล้วกันนะแล้วก็มาเคลียร์พวกด่านที่เป็นคูณห้านะครับเก็บเอาไว้ดูเล่นๆนะ โอเคก็กด auto เหมือนเดิมนะครับ แล้วประเด็นคือมันไม่ออกไอตัวที่มันเพิ่ม rate ด้วยนะแม่งมาออกเป็น เอ้ยใหญ่นี่นี่ เอาลืมเปิดเสียงภาคเวรกรรม นี่โยมุ แต่ได้มาก็ดีเหมือนกันมั้งน่าจะดีแหละเพราะว่า เฮ้ย น่าน่าจะได้ผมน่าจะเอานางมาปั้น limit break นะครับเพราะจริงๆนางก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ใช้ได้ในเกมนี้เหมือนกัน เอาเน็ต โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ตกใจหมดเลยแหม โอเคมาต่อกันนะครับรู้สึกว่า จะใช้ตี้เดิมนะ เออแล้วก็รู้สึกว่าตัวของส่งทำธุระเราจะได้ตัวของคริสตัลคูณสองเนี่ยก็หมดแล้วนะ ผมนึกว่ามันจะอยู่นานกว่านี้ซะอีกแหมเสียดายจัง เสียงมันดูเบาไปปะวะ ไม่มีใครหลบดาบของฉันได้อืมเอาเลยลูก <laughs> ฟันขนาดนั้นใครจะไปหลบได้วะน่ะ อันนี้ผมกดอัดไว้ด้วยเนี่ย ทำไมมันมีแต่พวก ไอ้เทนกุวะเนี่ย อ๋ออ๋อตรงนี้น่าจะเป็นภูเขาโยไคแน่เลยอะ แตกไปดี โอ้รู้รู้สึกรอบนี้ตี้จะเปลี่ยนไป นิดนึงนะครับอ๋อผมเอาอีคุมาปั้นด้วยไงเพราะว่า คุณมาทัดมาบอกผมเอาไว้ให้ปั้นอีคุ รู้สึกว่าจะเหลือแค่อัพขึ้นไอ้นี่ละ limit break เต็ม จะได้ last word สักที สรุปอีคุเป็นมังกรใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้ก็เด็กปั้นเด็กปั้น <laughs> โอเคมา ด่านสุดท้ายแล้วนะครับไป แต่ว่าผมคิดว่าอีคุไม่น่าจะใช่มังกรหรือพญานาคนะผมคิดว่าน่าจะเป็น ปลาไหลไฟฟ้า เนี่ยชัดเลยเนี่ยปลาไหลไฟฟ้าแน่นอนเนี่ย ชัดเจนมากเนี่ยโอ้โห ช็อตตอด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 เลยเนี่ย นี่เมดิซีน เออ เห็นไอ้ฝ่ามือแบบนี้แล้วผมนึกถึงไอ้นี่เลยวะ ไอ้อะไรนะเด็กไฟ <laughs> ตรงไอ้ธีมเปิดมันอะมันจะชอบแบบมีมือแบบแปะๆอย่างนี้ โอเค โหนดบอสละ โหนดบอสเฉย ตายไหม เรียบร้อย ไม่ไม่น่า ไม่น่า มีปัญหาอะไรนะ เออ แต่ว่าไอ้ด่านที่ลงไปรอบแรกหรือรอบสองปะทำไมมันได้แค่สองดาววะ มันมีใครตายเหรอผมผมไม่ทันสังเกตเลยอะ โอเค คิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขกับการสุ่มกาชาของผมนะครับ แหม เป็นสิ่งที่ดีต่อใจจริงๆนะ <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เดี๋ยวคืนนี้น่าจะได้มาเจอกันเหมือนเดิมเวลาน่าจะใกล้ๆเดิมแหละ ช่วงประมาณสองทุ่มนะครับ กับไลฟ์สดของผมนะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย